เออมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอมบอลบอดนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมไร i d a y ไดฟังกิ้นกันอีกครั้งเลยครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่จัดทําขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นรวมพลคนโหดเวอร์ชั่นลบหลอกนะครับผมจะมีนั้งหมด2มอดนะครับได้แก่มอด โลบรอก VS เกสกับอีกอันหนึ่งก็คือ Friday Night Blocking นะครับทั <c oughs> ้งสองอันก็เป็นมอดยอดนิยมในช่วงนะเวลาปัจจุบันเลยนะฮะแล้วพี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจทั้งสองอันเลยล่ะก็เลยเดี๋ยวจัดมาในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะเนาะสำหรับเพลงเริ่มนี่ก็มันแล้วนะพี่ชอบนะเ,เพลงเขาทำใช้ได้เลยเอมีแน่ถือว่าออกมาแป๊บเดียวนะฮะคนดาวน์โหลดนี่เพียบเลยเอาละก่อนที่เราจะไปลุยกันนะฮะขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปพี่พลด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่นะฮะยินดีต้อนรับ คลิปต่อต่อไปนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยฮะเอ่เอเอาจริงแค่เพลงเริ่มกำมันมละเนะเอ้ยดูดีทุกคนเป็นโลบอกแบบเกสนะครับถือดาบถือไม้เนอะใส่หมวกตัวโลบอกเนะเอาละมีทั้งหมด4เพลงเลยทีเดียวนะฮะเราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าเกส6 7 8เมาเอาละมาแล้วบีบ แบบบดีสกรับปกติเขามีกัน3าเพลงนะทำไมนายมีสี่เพลงไงเอ,อมาแล้วนะครับเสียงเพลงน่ารักมากเลยทุกคนชื่อเพลงชื่อเพลงเพลงนี้ชื่อว่า Song Simulator ระดับ5านะครับ <c oughs> เอ้ยชอบ ข้าใจเอาเสียงลรบอกมาทำานะทำเป็นจังหวะเพลงเอ้อมาเลยวอ้ทำมาเย้เพลงแรกๆก็เหมือนวอร์มมือไปก่อนนะครับกดไม่ยากมากนะชิวๆเลย เออโอ้โอ้โอ้โอเอ้ย่าเอ,อเอาว่าไอเพลินๆไปถูกใจสาววกโลบอกเลยนะ พี่จะพิมพ์ชื่อโลอกของพี่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดอยากแอดเข้ามาไปดูชื่อตรงนั้นได้เลยนะแต่ว่าให้กด3จุดที่ขวาบนนะฮะแล้วทำการ Follow เข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เคลียร์รายชื่อเพื่อนนะฮะให้เหลือแต่เพื่อนพี่จริงๆนะครับมันจะได้สะดวกต่อการทำคลิปนะครับผมขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้าใจด้นะฮะ อะไรอ่ะทำไมอ่ะโบ,บีบีบีสกิดดิบดเอ้ยมาต่อเพลงสองเลยไหมเพื่อนเอ้ยโบบีบาสกิป้าัฮนี่มรล้ยกันเถอะเอ๋ 2> 3, 2, 1, เอสรุปคือบทสนทนามีแค่นี้ใช่ไหมโ <laughs> ลบหลอกเน้นแบบเงียบใส่เลยบอยเฟรนด์ต้องแห่ทางออกไปจากที่นี่ให้ได้นะฮะน้อเรื่องประมาณนั้นนะมา รามาดูกันว่าจะออกไปได้ไหมไม่รู้มีฉากจบหรือป่าเนี่ยทำนองใช้ได้เลยเนี่ยเพลงนี้ชื่อเพลงว่า r e s p o n นะฮะ r e s p o n เนี่ยแปลว่าเกิดอีกครั้งนะฮะเอ๋ชิวๆไป <laughs> จังหวะดนตรีนี่อย่างมันเลยนะถ้าลูกศรทำมาโหดๆนี่น่าจะโหดอยู่นแนี่ยนะแต่นี่เหมือนเขาทำลูกศรมาง่ายนะครับโอเคเยอะเชื่อว่าน้องๆหลายคนน่าจะสนุกกับม็อดนี้นะฮะ ไหมันมันเออมาเลยถ้าเขาทำให้หมวกเปลี่ยนสีเวลากดลูกศรได้จะเท่เนะเหมือนกาไซโลอะไรอย่างเงี้ย เอาละตรงไอคอนนี้น้องเป็นตาก,กระบาดไปเลยแหเพที่สอง <c oughs> ก็จบไปแล้วนะฮะมาบทสนทนาจะมีเพิ่มไปกว่าน,นี้ไหมเอ้ยคุยแล้วเอ้ยปุ่มนี้มันมีไว้ทําอะไรกันนะวอตเอ้าแชสสามารถพูดคุยได้เหรอเนี่ย <c oughs> <c oughs> บีบาบาสเกตไปแล้วปั๊บอหแสดงว่านายพึ่งเล่นระบบครั้งแรกแล้วสินายสนทนาแบบกดแป้นพิมพ์ไม่เป็นใช่ไหม เหมือนพี่ตอนที่พี่เริ่มโรบอกใหม่ๆเนี้ยกดพิมพ์ไม่เป็นโอเคถ้างนั้นครั้งนี้เดี๋ยวฉันจะพยายามให้มากขึ้นนะ 3, 2, 1, นอ้องๆหลายคนแซวนะครบอกพี่เล่นไฟเดนไอฟังกินจนพี่รู้ภาษาบอยเฟรนแล้ว <laughs> แปลไปตามเนื้อผ้านะครับขำๆนะทุกคนเออมาเลยเพยงที่3ชื่อแบนเอเริ่มเร็วขึ้น เอ้ยน่ารักทำนองดีนะเออใช้ได้โอ้โหรัวอยู่นะอ้ยพลาดไปหนึ่งตัวจนได้เบรเแหมโอ้ยรัวเกินนิ้วไม่ไปนะรัวขนาดนั้ เฮ้ยแม่เริ่มโหดขึ้นเริ่มโหดขึ้นเสียงตลกดีกว่าเอ้ยทำไมกดไม่ติดอ่ะสอนพี่เป็นอะไรไม่ได้จีบอ์ดพังหรือรเปล่าแม่แต่เวลาเบิ้ลเบิ้แบบอย่างนี้ทีไรแพ้ทุกทีเลยแพ้ทาง แท้ทางลูกศรเบิลๆเลยสำหรับน้องๆเป็นไงไหมครับแท้ทางแบบนี้เหมือนกันป่าพี่เวลาเจอลูกศรเบิลๆทีไรพังทุกทีโอ้โหน้องเขารวยอย่างลยวะเราจะมีรวยเงินไหมอ๋อไม่มีนะโอเคแล้วไป แบนก็จบลงแล้วนะครับเอาละเอ้ยไม่ยักก็รู้ว่าเพลงสุดท้ายเขาจะมีเปลี่ยนตัวละครเป็นอย่างงี้ด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะน่าบึ้งมาแล้วนะฮะน้องเกสของเรานะครับทำไมนายทำกับฉันอย่างงี้ฮะเบบเอ่อทำอะไรวะหยาบคายมากเจ้าหนูมีการเซ็นเซอร์คำนะฉันจะจบชีวิตนายซะ ฉันไม่โง่เพราะว่าฉันไม่มีแอคเคาท์ล้อเรียนอะเอ้ยฉากด้านหลังเป็นแบบ binary bit ด้วยนะภาษาคอมพิวเตอร์01งอ่ะเข้าใจทำก็นะาใจทำตาแดงมาแล้วนะฮะน้องไปหยอดตาก่อนไหยลอยได้ด้วยนะเอ้ยเอาอ่ะโอ้ลูกสอเร็วอยู่นะเออมาเลยเร็วขนาดนี้ยังถือว่าช้ากว่าทิกกี้นะฮะ ได้เยอะได้เยอโอ้เบิ้เบิ้อย่างนี้ไม่ได้ละ <Yeah. S 1> โอ้โหโหอยู่นี่ mm hmm. โอเคโหสมชื่อ <laughs> โหจังเลย <laughs> กดไม่ได้ <laughs> ที่ไอคอนเป็นแบบน้องเงืออนะินตกเลยคราวนี้ <laughs> โอ้โหถ้าใครกดได้ทุกตัวนี้พี่ยอมแพ้ <laughs> รัวมาอย่างงั้นกดยาก แต่เพลงมันดีนะทุกคนเอ๊ะมาเลยไึ้เวลาปวดนิ้วมาโอ้โพลาดไป55ตัวแล้วโหดเกินครึ่งเพลงเองแมมเอ๊ะ ยอมใจโอดโอ้ยบางทีศักยภาพมนุษย์ก็มีขีดจำกัดน,นะครับนิ้วลัวขนาดนั้นได้ไงโอ้ยเลาไปทั้งหมด81ตัวแล้วถือว่ายากอยู่นะครับทุกคนเพลงสุดท้ายจะได้เลย แต่ดูไปดูมาน้องเขาก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ยดูแลแอบนึกถึงคลิปลบบอกที่พี่เล่นล่าสุดไลฟ์ไปแมปเดอะมิมิกพามจบแล้วนะครับเ,เราก็เอาชนะลบหลอก vs เกสไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอยเฟนกับเกิร์ฟเฟนก็ได้หลุดออกไปจากมิตินี้เรียบร้อยอะ<ๆ>ละเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวที่2ก็เลยนะไป let's go เราก็มาอยู่ในมดที่มีชื่อว่า Friday Night b l o x k i n g เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เอ้ยอันนี้ก็เจ๋งก็คูลดีว่ะเอาละทุกคนนะครับไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะฮะแล้วก็คนที่ยังไม่ได้กดซับอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่มดที่2กันเลยครับผมมา let's go เอ้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะ Friday Night Fever หลงเข้ามาในมิติอีกเกมหนึ่งนะครับต้องหาทางออกไปให้ได้นะฮะโดยการเอาชนะตัว Blocking เชื่อวีกชื่อนูฟนะครับแล้วก็อยู่ในด่านที่มีชื่อว่าอานาต g เกมเกมอีกเกมหนึ่งหรอมีทั้งหมด3เพลงนะฮะมาเดี๋ยวพี่เล่นระดับฮาให้ดูเลยครับไปพร้อมๆกันเฮ้ยฉากเจ๋งฉากน่ารักดีฉากเหมือนฟังไอ้แมป e ีเวนท์มออยู่บนดาดฟ้านูบอกว่าเอ้ย e l ล o there สวัสดีเกิร์เฟนบอกว่าสวัสดีจ้า เธอคือใครหรอแบบบบบีบบีบไปปั๊บเฮ้ยมีคนมาดวลเพลงกับเราอีกแล้วสินะเออเออเขาเขาเขาพูดว่างไงหรออ๋อเขาชอบพูดเป็นภาษา,ษาบีบแน่ <c oughs> ดูกเกิร์เฟเนทำหน้าฮะเขากำลังโลเพลงงั้นหรอหรือว่าเอ๊ะไม่ใช่อะมันเป็นธรรมชาติของเขาแนะ่แบบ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 ปุ๊บปุ๊บปีบแบบาบ้าเยอะเกิน อใบเฟนน่า hey, จะบอกว่ามปกติมาดูเราต้องลุยทั้งหมด3เพลงนะเพื่อนเอ่อนั่นเขาพูดยาวอยู่นะใช่เขานะ่ยมีทริคมือที่คีย์บอร์ดเนี่ยที่เก่งที่สุดเลยละ่ะ <Baby. S 2> เบบี้เบี้อียงวะโอ้พวกนายอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Roblox ว่ายังไงล่ะถ้าเกิดฉันจะบอกเกี่ยวกับเกมนี้เป็นเพลงเนะี่ยบูบบีเบ เบบจัดมาเลยเพื่อนน่าจะประมาณเฮ้ยมีกองเชียร์ด้วย <laughs> เอออารมณ์เหมือนอีเวนต์มอลบดัตฟ้าอะไรอย่างงี้เออมาออก็ะบอกเฮ้ยน่ารักเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ไดเอ้ยมีถือระเบิดอะ เพลงแรกๆก,ก็ชิวๆเนี่ยฮะวอร์มมือวอร์มมือไป <_ d ata> เพลงน่ารักดีนะมีถือดาบถือระเบิดถือบาซูก้า <_ d ata> <_ d ata> ตัวข้างล่างนี่คุยใหญ่เลย <_ d ata> เอ๊ะ เธอโคตรใจทำนะฉากแบบมีแชทขึ้นเนี่ยเหมือนแบบแอบล้อเลียนสังคมลบหลอกนิดหน่อยมีแบบพิมพ์นะคนดูพิมพ์ไปว่าโอ้ยจริงๆฉันเก่งกว่านะอะไรอย่างี้ แฟนของเธอเนี them, so many, like learn, ่ยมีสกิลที <simulations> <laughs> ่สุดยอดเลยนะเขาเป็นนักร้องมานานแค่ไหนแล้วหรอเขาร้องเพลงมาเป็นเดือนแล้วล่ะแป๊บๆๆๆเอียงไหเอียงประมาณสองเดือนหรือมากกว่านั้นใช่ไหมก็เหมือนเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวอะไรอย่างนี้นะแบบบ๊อบบี้แน่นอนคนมันเทพถ้ามันบอกประมาณนั้นเลยนะถ้างั้นมาลุยกันอีกเพลงไหมล่ะแหมงั้นเรามาลุยกันเลย เกิดอะไรขึ้นกับตัวหนังสือของฉันไม่คิดหนังสือตัวหนังสือ,งสอของเกอร์เฟนมันโดเนเซนเซอร์ไปนะ <c oughs> <c oughs> เออก็พอดีเราบอกมันมีแชทฟิลเตอร์แบบตัวกรองข้อความสนทนากันนะนะ <c oughs> บ๊บ,บ๊บแล้วมาปอกข้อความเกอร์เฟนทำไมอ่ะเออใช่บางทีมันก็ค่อนข้างน่ารำคาแหละ <c oughs> ฉันบอกได้เลยละ่ะใช่มัมเธอมางั้นเรามาลุยกันเลยใช่ ลุยปี๊บจัดไป <c oughs> คุยกันเยอะจังเออบาสุก้าระเบิดระเบิดบาสุกา้าบาสุกา้าบาสุก้าระเบิดดาบระเบิดระเบิดเสียงเคาะตลกอ่ะเออ แม่ก็มา yeah. เย่ไอ้มีตัวแตกด้วยแม่ก็ทำลูกสอนน่ารักดีนะเอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ ตตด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 เอ๊ะมาเพลงน่ารักดีนะ เอบเสียงโอ้เอ้ยนี่มันตีหนึ่งแล้วเนี่ยฉันต้องรีบไปนอนแล้วล่ะโอ้นหนอนกเหมึอนกันน่เนี่ยถ้างั้นเป็นไงมาเรามาเล่นเพลงสุดท้ายกันเลยไหมแน่นอนว่าแต่มีไอเดียที่จะออกไปจากที่นี่ได้ไหมไงเออเหมือนกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงอะหรออืมจริงๆมันก็ไม่น่าจะฮะอะไรบ๊บอะจริงเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันจำได้แล้วแต่ว่าทางที่จะกลับไปมันก็ค่อนข้างท้าทายอยู่นะบ๊อบทำไงเราต้องการโกลเด้นรีคิวบ์แต่โชคไม่ดีเลยมันมีเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแล้วตอนนี้มันก็ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนฮะถ้างั้นเราก็ต้องเก็บส่วนประกอบทั้งหมดนะหรอเพื่อที่จะกลับไปเนี่ยนะแบปปีโป้โอ้ยยุ่งยากจังเลย เออใช่ก็โทษนีที่พวกนายต้องผ่านเรื่องราวพวกนี้โอ้โหกว่าจะกลับไปได้นี่เจอปัญหามากมายเลยเออเดี๋ยวไม่เป็นไรอย่างน้อยถ้าเกิดมันสามารถพาให้เรากลับไปได้เราก็โอเคบีบใช่จัดไปอ่ะงั้นกลับมาที่เพลงกันเถอะเพลงสุดท้ายเนี่ยฉันอยากจะเพิ่มความท้าทายมันหน่อยนะบีบหือจะอยากแค่ไหนนะ ก็ในขณะที่ร้องเพลงนะฉันจะโจมตีเฮ้ยมีโจมตีด้วยฉันจะโจมตีพวกนายด้วยดาบแล้วก็จรวดเอ๊ะฟังโอเคไหมแบบแบบบบแบบเอ้ยสุดยอดไปเลยท่าทายแบบนี้บอยเฟนชอบของใหม่ๆใช้เลยฉันคือว่าบอยเฟนสามารถทำได้แหละเขาไม่มีปัญหาหรอกอ้โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยโปรดระวังลูกศรให้ดีนะจบ๊อบบี้ ไบเฟนทำท่าโกรธอะแล้วกลับมายิ้มเลยนะเอเพลงสุดท้ายแล้วนะฮะมีการให้กดหลบโจมตีแนะ่นอนเ,อเกือบกดไม่ทันแล้วถ้าเรากดไม่ทันอะมันจะเป็นยังไงอะอยากรู้จังเลยโอ้ยโดนทุบโอ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถอยากรู้จังถ้าตายเป็นไงออตายก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเอ๊ะเรามาลุยกันใหม่ Three, two, one, เออมาเลย เขาอบอกให้ดูลูกศรให้ดีนะฮะนบอีปิกหลบดาบไปหนึ่งทีเขาอาจจะใช้บอดก็ได้ฉันสามารถทำดีกว่านะเนี่ยอ่านแชททั้งล่างออเออมีหลบมีหลบหลบหลบเอยเจ๋งน่ารักดีเนอะ เฮ้ยเดาแต่ดูที่เขาพิมพ์คุยกันข้างล่างเ <g ag g> จ้านั่นมือนขยะใช่เจ้านั่นมันขยะ,นนขยะแล้วก็ครับเขาแอบล้อเรียนสังคมลบลอกนิดนึ่งนะเหนี่งน้ <g <ag> g> <g <ag> g> นองๆก็อย่าไปเรียนแบบน,นะฮะสังคมท็อกซิกเราอยู่แห่งให้ไว้นะครับ <g ag g> เออยังไงเป็นคนดีก็ดีกว่านะครับมียิงบาสุก้าใส่ใสุดยอดชอบชอบ เออชอบเวลาเสียงยิงบาสุก้าอลังการดิเอ้ยแทงเข้ามาแทงเข้ามาเพ่นเพ่นไปปับ๊บชอบชอบชอบน่ารักอะ่ะ น่าจะมีแบบฟาลระเบิดใส่นีแต่เขามีแค่สอท่านะท่าฟันกับท่ายิงบาสุก้าตรุงแม้เพินๆดีนะเพลงดีมันตื่นเต้นตรงที่แบบให้เราดูฉากแอนิเมชันตอนหลบด้วย ปาติโทปาติโทอ้าละเอ้าจบแล้วนะครับ to be continued หนึ so ่งท so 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 ับหกเอ้ยหมายความว่าไงอ่ะเหมือนมีให้เก็บ6อันนะแต่เราเก็บไปได้1อันแล้วนะครับแสดงว่าต้องมีวิกต่อไปแน่เลยทุกคนเอาละถ้าเกิดมีออกวิกต่อไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูทันทีเลยนะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับรวมมดลบล็อกนะฮะเป็น2องมดนะครับนั่นก็คือมดลบล็อกเกสแล้วก็มดไฟท์เดย์ไนท์บล็อกซิ่งนะฮะ เป็นไงบ้างครับทุกคนทุกคนชอบมอสไหนมากกว่ากันอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับที่จะได้รู้นะน้องๆชอบตัวไหนมากกว่าเอาล่ะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสร้างสังคมดีๆด้วยกันนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลมอนบอลนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่นะยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลมอนบอลนะฮะอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปกกกก่่่ออนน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 ะะะคคคคคครรรรัััััับบบบบบบแแลลล้้้ววพพใหหมมททีิปาาาาเจผดดูสุุขภยยย๊ I'm mm -hmm.